คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นห้ามลอกเลียนแบบโดยเด็ดขาดอีอี
วัยรุ่นทั้งหลาย วัยรุ่นนักปั่นนะคะของอีส้มซ่าพาปั่นทั้งหลายนะจ๊ะ สาวทำวันนี้ค่ะทุน 5,600 ค่ะ มาค่ะ ใส่ไปไม่ยั้งอัตโนมัติไปเลยนะคะสาวถ้ำมาแบบลงไหมเนี่ย โอ้โหขาดอีกตัว นี่มาแล้ว 308 บาท หน้าเงินหน้าเขียวหน้าน้ำเงิน372 บาทมาก่อนเลยจ้า มาครับ มาครับ ยังไงนี่แน่220 บาท โอ้โห ไปเลย ไปเลยค่ะ ไปเลย100ค่ะ โอ้โหยังไง66 บาทจ้า ยังไงเอ่ย ไม่เข้าค่ะ หน้าเขียววายต่อ วะคิว โอ้โห ยังไงเอ่ย ยังไง โอ้โห ไม่แตก ไม่โบ๊ะ ไม่บะ ไม่อะไรเลย เจค่ะ โอ้โห คิวค่ะ 10 ลง นี่แน่ วายต่อ จะเป็นยากเนาะยังไง10 จ้า ยังไงจ้า ตาละลอยไปเลย หมุนไปเลย ก็หมุนไปเลยสิคะ ก็เกลือไปเลยสิคะ ก็เกลือไปเลยสิคะ โอ้ย ได้แต่ละอย่าง คิวค่ะ เอ้ย เคค่ะ 240 บาทนะ ว่าไม่ได้นะ เจนะ ยังไงต่อ โอ้โห เออะ200จ้าสวยจ้ะแม่ น้องเขียวค่ะเดี๋ยวคุยค่ะต่อ808 บาทสวยซะไม่มี 1,380 บาทจ้า เท่าทุนแล้วนะ เท่าทุนแล้วนะตอนนี้นะ เท่าทุนแล้วนะ แตกคือแตกนะ โอ้โห10จ้ะ ไปไงต่อ โอ้โห ยังไงต่อ มาแค่3มางง เออ640จ้า150จ้า450 320ยังไงต่อ 1,610 บาทค่ะ กำไร300ค่ะ เกลือค่ะ ไม่ลงเลยลงมาตัวเดียวงง ไปยังไงต่อ120สิจ้ารออะไร ใช่ไหมล่ะ ใส่ยังไงโอ้โห ยังไงต่อ ไม่เข้า โอ้โห งงนะ งงนะ งงนะงงไม่ไหวนะ เอออะ ยังไง ทุนหายกำไรหดงงมาก เอย เหลือ 2,500 ค่ะ โอ้โห สาวทำ30จ้ะ เออ คิวค่ะ ไม่เข้าค่ะไม่เข้าเลย ไม่เข้าจริงๆวายแตก ไม่มีให้ลุ้นไม่มีให้ นะ ดูเอาแล้วกัน หน้าเขียวสวยมาก720 บาทค่ะทุกคน โอ้โหฉันนี้งงเลย ฉันนี้งงเลย10วาย 120ยังไง ต่อไปดิ อ่ะ เห็นไหมล่ะ หน้าแดง100 บาทจ้า โอ้โหหน้าฟ้า ไอ้เหี้ย big win มาเลยนั่นเนาะ กลับมาฟื้นคืนชีพค่ะ 1,350 บาทค่ะ big win โอ้โห นึกว่าจะหมดโตซะแล้ว 4,000 ค่ะ กลับมาเลย นะเพื่อน เข้าใจไหมเพื่อน bet น้อยแต่พอตัวนะคะ ตามทุนตามงบตามกำไรนะคะบริหารดีๆเด้อเด้อ ยังไงเอ่ย โอ้โห3อีกแล้วไม่ลงเลยอ่ะ ไม่ลงเลยจริงๆอ่ะ เนี่ยดูดิ อ่ะเคค่ะ ยังไงต่อคะ นี่ค่ะ270ค่ะ352 บาทจ้า เจต่อจ้ะ ต่อ180 315 บาทค่ะ โอ้โห นี่ค่ะ A ลงไหมคะ ไม่เข้าอะไรทางนั้นเลย งงมาก ไม่เข้าแล้วค่ะทุกคนค่ะ ดิฉันแบบเซ็ง สาวทำสาวใจวัยรุ่นนักปั่นเวอร์ นะ ก็ขออนุญาตลาไปแต่เพียงเท่านี้นะจ๊ะ เพราะว่าไม่เข้าเลยนะ ป้าสาวทำคิงกอีเดเด แต่ฟื้นกลับมาถึง 4,000 ได้ก็เลิศอยู่นะแม่นะ โอ้โห มา 1 2 3 อีดอก มาทำไมก่อน นะจ๊ะ อ่ะ วันนี้ไปแล้วนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเป็นกำลังใจนะคะวันนี้ สวัสดีจ้า